สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูชาเนสทีนมสดปั่นแก้ว 22 ออนซ์มาฝากค่ะ จะเป็นสูตรชาเนสทีแบบเข้มข้นนะคะ แล้วก็เราก็เอามาปั่น จะมีรสชาติที่เข้มข้นหวานมันนัวค่ะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วยผงชาเนสที 3 ช้อนชาพูนพูน นมสด 150 ml นมข้นหวาน 60 ml นมจืด 30 ml ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตักผงชาเนสที 3 ช้อนชาพูนๆเลยค่ะ ผงชาเนสทีมีน้ำหนักเบา แต่ก็มีราคาสูง ดังนั้นต้องคำนวณต้นทุนให้ดีค่ะ นำนมผสมมา 90 ml ค่ะ วิธีทำนมผสมเก็บไว้ใช้อยู่ที่ EP 89 ดูย้อนหลังได้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ผสมนมไว้ นมผสม 90 ml เท่ากับนมข้นหวาน 60 ml บวกนมจืด 30 ml ค่ะ นำนมสดมาค่ะ เทนมสดลงไป 150 ml พี่เจใช้นมเมจินะคะ เราจะละลายผงชาเนสทีของเราในนมสดเลยค่ะ จะใช้เครื่องตีฟองนมช่วยนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีฟองนมใช้ช้อนคนก็ได้ค่ะ คนแรงๆ เราก็จะปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ชาเนสทีสูตรนี้จะเป็นสูตรที่เข้มข้นค่ะ เวลากินจะมีรสชาติที่หวานมันนัวมากเลย เตรียมปั่นกันเลยค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วก็เตรียมชาไว้ เทน้ำแข็งลงไปในโถปั่น แล้วก็เติมน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะคะ เทชาลงไปค่ะ ตักผงเฟรปเป้ 1 ช้อนชาใส่ลงไปด้วย การใส่ผงเฟรปเป้จะทำให้น้ำปั่นของเราเกาะกันเนียนสวยค่ะ ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เมื่อเห็นว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ปิดได้ มาเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นำแก้วขนาด 22 ออนซ์มาค่ะ แล้วก็นำชาเนสทีปั่นที่เราปั่นเอาไว้สักครู่นี้นะคะ เทลงไปในแก้วเลย วิธีเสิร์ฟน้ำปั่นให้ดูน่ารับประทานให้เทน้ำปั่นลงไปให้พูนแก้วเลยนะคะ ล้นปากแก้วขึ้นมา จะดูได้เยอะแล้วก็ลูกค้าชอบนะคะ ดูน่ารับประทานด้วย ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทดลองชิมแล้ว อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมต้นทุนราคาขายวางไว้ใต้คลิป อยากให้ทำเมนูไหนคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อหนังสือสูตรชงติดต่อได้ที่ LINE @imem ค่ะ ขอบคุณค่ะ